โครงการคนละครึ่งเฟสสามคือโครงการที่รัฐบาลออกครึ่งหนึ่งแล้วให้ประชาชนออกอีกครึ่งหนึ่งในการซื้อสินค้า หากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญต่างๆ โปรดกดติดตามช่อง เอ็น อาร์ News ยิ่งฟังยิ่งรู้ยิ่งดูยิ่งได้ ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้นะคะก็ขอแนะนำการใช้โครงการคนละครึ่งสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยใช้นะคะ อาจจะโดนร้านค้าใช้เล่ห์เหลี่ยมในการโกงราคาสินค้านะคะ การซื้อสินค้าก็ต้องมีการดูรายละเอียดด้วยนะคะ ยิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่ไม่เคยใช้ค่ะ เช่นบางร้านนะคะ เน้นว่าบางร้านนะคะ มีกรณีนี้เกิดขึ้นจริงๆนะคะ ก็คือให้ของครึ่งราคาในกรณีนี้เช่น เราไปซื้อสินค้า สมมุติว่าเป็นน้ำตาลนะคะ หนึ่งกิโล กิโลกรัมละ ห้าสิบบาท จริงๆแล้วเราจะต้องได้น้ำตาล หนึ่งกิโลกรัม ในราคา ห้าสิบบาท และเราเองจะต้องจ่ายเพียงแค่ ยี่สิบห้า บาท เนื่องจากรัฐบาลออกให้ ยี่สิบห้า บาทรวมแล้วเป็น ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ร้านค้าเอาเปรียบโดยการ ให้น้ำตาลมาแค่ครึ่งกิโล และให้เราจ่าย ยี่สิบห้า บาทนะคะ กรณีนี้เกิดขึ้นจริงๆค่ะ ก็คือร้านค้าใช้เหลี่ยมนะคะ ในการที่เอาเงินส่วนของรัฐบาลออกให้เรา ยี่สิบห้า บาทไปฟรีๆนะคะ เพราะฉะนั้น ประชาชนที่ไปใช้โครงการนะคะ ก็ต้องดูเวลาที่เราสแกนนะคะจำนวนเท่าไหร่ ในกรณีนี้ก็คือสแกน ห้าสิบ บาทไปจริง แต่เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าน้ำตาลที่เราได้รับมานั้น หนึ่งกิโลหรือว่าครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ยังมีอีกกรณีหนึ่งที่สำคัญนะคะสำหรับประชาชนผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ท่านจะต้องระมัดระวังในการใช้นะคะ เพราะว่าอาจจะโดนตรวจสอบได้นะคะ ว่าทำผิดเงื่อนไขแล้วก็อาจจะมีการได้รับโทษนะคะ ก็คือข้อห้ามนะคะ กรณีของโครงการคนละครึ่งนะคะ ก็จะมีข้อห้ามอยู่ ห้า ข้อด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง ห้ามแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดโดยเด็ดขาดนะคะ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะคะ สอง ห้ามซื้ออ่าประเภทเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ ข้อสามนะคะ ก็ห้ามซื้อพวกบุหรี่หรือว่ายาสูบต่างๆนะคะ ข้อสี่นะคะ ก็คือห้ามซื้อบัตรเติมเงินพวกบัตรเงินสดหรือว่าบัตรที่มีลักษณะในการจ่ายล่วงหน้านะคะ ข้อห้า ห้ามซื้อสินค้า กรณีที่ไม่ได้อยู่หน้าต่อหน้านะคะ ก็คือห้ามแคปหน้าจอส่งไปให้กันนะคะ อะไรประมาณนี้ก็คือจะต้องไปซื้อกันแบบว่าซึ่งซึ่งหน้าเจอหน้ากันอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือ ห้า ข้อสำคัญนะคะที่ โครงการคนละครึ่งเฟสสามห้ามทำนะคะ ท่านอาจจะโดน ลงโทษหรือว่าโดนตรวจสอบภายหลังได้ค่ะ